อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、ピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるんだ勇気の光。うぬぼれるなよ邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่ 11 นครแห่งมังกร
ไม่มีน้ำลำบากจริงๆเลยนะ
ลำบากจริงๆเลยต่อคิวกันเนี่ยโอ้
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เฮ้ยขอบคุณนะคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวสิขอร้องละครับ ให้ผมกับคุณเรโกะเป็นแค่สองคนจะทำอะไรได้เล่าแหมก็รู้อยู่แล้วครับอ้าวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาไม่ได้เหรอ
ก็ที่เราไปถ่ายทำที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะแอบเข้าไปในที่ที่ห้ามเข้าไปใช่ไหมทำให้คุณธรรมตาโดนหัวหน้าสถานีเทซะอ่วมเลย
คุณเทบตาไม่อยู่แบบนี้จะทำข่าวได้เหรอ
อ้าว
โห
ไม่พูดแบบนี้แล้วผมจะช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย
แล้วแผนหาสาเหตุของการขาดแคลนน้ำด้วยการไปเรียกหมอดูมาเนี่ยนะบ้าบอชัดๆ
เฮ้ย เขาไม่ใช่หมอดูนะครับ สวย
โตเกียวตัดน้ำอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แค่น้ำหรอกครับ ทั้งไฟฟ้า แก๊ส และโทรศัพท์ปัจจัยสี่ทั่วโตเกียวแทบจะมีปัญหาหมดเลยอ่ะ
สาเหตุล่ะ
ยังไม่แน่ใจเลย
โย ในหมากฝรั่ง
อ้าว คุณชิมะ
นายหมากฝรั่ง
บอกกามุกคือหมากฝรั่งไงเล่าหรือว่าพวกเธออยากเป็นหมากฝรั่งด้วยอ่ะ
มุกฝืดชะมัดเลย เธอก็หัดพูดอะไรซะบ้างสิ
ฉายาเนี่ยผมถูกเรียกมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับ แล้วก็เฮอร์คิวลิสทุกคนเป็นผู้มีพระคุณด้วย
ใช่คนที่ช่วยกามูตอนอยู่ในอันตรายก็คือพวกเรา ทีมเฮอร์คิวลิส
ทีมเฮอร์คิวลิส
ไบสันเนี่ย เป็นคนช่วยผมไว้ครับ
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นน่ะเอง
ตอนนั้นน่ะเอง
สักวันหนึ่ง ผมต้องทดแทนบุญคุณครั้งนี้แน่นอนเลย
ไม่ต้องรอนานหรอกเดี๋ยวนี้เลยก็ได้
เอ้ยไม่เอานะ
ไป
EPT Singer เตรียมรับศึกจริงแล้วสินะครับ
แต่ว่าคงให้ออกประจันบานทันทีเลยไม่ได้แล้วนะ
เอ๊ะ
ก็ยังไม่ได้บรรจุพวกยุทโธปกรณ์น่ะ
ก็เลยอยากยืมมือนายหน่อย
มีทั้งอาวุธยิงแล้วก็ระเบิดแล้วก็เติมเชื้อเพลิงให้ด้วยนะ
ทั้งหมดก็ประมาณ900กิโลแล้วมั้ง
900
ไม่ให้นายทำคนเดียวหรอกนะ แต่มาช่วยคุวาบาระหน่อย
แต่ว่ายังไงผมก็เป็นผู้รับผิดชอบด้านการวิเคราะห์นะครับ
เอ้ยนี่ถ้านายเป็นสมาชิกของซิกจะปล่อยให้ร่างกายปวกเปียกแบบนี้ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่
คิดว่าเป็นการฝึกยกน้ำหนักตั้งใจเข้าแล้วกันนะ
ผมไม่ได้ปวกปีกสักหน่อยนะ
โอ้ยไม่ยอมรับสายเลย
นี่กลับกันเถอะนะ
ฮะ
ก็ครั้งเนี้ยคุณทบตะผิดเองนี่นา
แหมแต่ว่าผมบอกเขาไปแล้วนะว่าจะถ่ายทำกลับมา
ขอโทษนะคะ
อ๋อคุณเปกุมิ
ฉันไม่ควรจะมาที่นี่หรือเปล่าคะเนี่ย
ฮะ
เปล่าค่ะคือว่าที่ว่าเป็นหมอดูน่ะก็แค่เป็นงานอดิเรกเท่านั้นเองนะคะไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่จะให้มาออกทีวีเนี่ยมัน
อ๋อแหมไม่เป็นไรหรอกครับคุณธรรมตาก็เป็นคนแนะนำคุณเมกุมิมาเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องฮวงจุ้ย
อ๋อ พี่ชายฉันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับคุณทาบาตะนะคะ
ครับ
ตอนที่เขาย้ายมาก็ไปช่วยดูฮวงจุ้ยในห้องให้ก็แค่นั้นเองแต่ว่าคุณทาบาตะก็ดูจะประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ
เออแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จะไหวแน่เหรอ
ถึงไม่ไหวมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ
เอ้ย เท่านี้ก็ อันสุดท้ายแล้วครับ
บรรจุกระสุนแกรเนตหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ จะโอ้ย คลังกระสุน20สำรองอีก30ทั้งหมด50
พยายามได้ดีนี่
ทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs> ถ้าคุณโยชิดะกับคุณชิมะต่างก็มาจากกองทัพบกกันทั้งคู่นะ พอเห็นคนผอมๆอย่างนาย ก็คงอยากจับฝึกบ้างแหละ
โอ้
ซิกวอลคอนเลย เป็นอาวุธที่ร้ายแรงสุดๆไปเลย
โอ้โห คุณขั้วมาราก็อึดสุดๆเหมือนกันนะครับ
ฮวงจุ้ยน่ะถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการในสมัยโซ่ ซึ่งก็คือศาสตร์ในการทำนายความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ด้วยการอ่านพลังแห่งธรรมชาติที่ไหลเวียนอยู่ในพื้นปฐพี ด้วยการอ่านกระแสของลมหรือว่ากระแสของน้ำและมีหน้าที่ในการแนะนำวิธีใช้ประโยชน์จากพื้นดินนั้นอย่างเหมาะสมค่ะ
ฮวงจุ้ยน่ะจะหาที่มาของการขาดแคลนน้ำได้ไหมคะ
ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่พื้นที่ขาดน้ำในครั้งนี้น่ะ ล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่บนชีพจรปฐพีทั้งนั้น
ชีพจรปัตตภีเหรอ
ค่ะ มันคือเส้นทางการไหลของกระแสพลังปฐพี ในจีนน่ะเปรียบสิ่งนั้นเป็นมังกรค่ะ
มังกรเหรอ จิน อ่านว่าอะไรคะเนี่ย
มังกรปฐพีค่ะ มิซึโนเอะโนะริวหรือมังกรปฐพีถือเป็นแหล่งชีพจรปฐพีที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียว ถ้าหากมันถูกตัดขาดไป พื้นที่นั้นจะสูญเสียโชคลาภและพลังที่มีไปจนหมดค่ะ
ถูกตัดขาดยังไงเหรอคะ
ชีพจรปฐพีวิ่งอยู่ใต้พื้นดินเพราะฉะนั้นถ้าลักษณะพื้นที่เปลี่ยนไปด้วยการก่อสร้างครั้งใหญ่ๆอย่างเช่น บริเวณนี้ นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ
มารุโนะอิจิ สถานที่ก่อสร้างในย่านธุรกิจนี่
เอาเป็นว่าลองไปดูก่อนไหมครับ
เออแต่ว่าฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไปเถอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ขาดน้ำไฟดับและสถานที่ที่ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ยังเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปโตเกียวคงไม่สามารถทำหน้าที่เมืองหลวงได้
เส้นทางคมนาคมแล้วครับ
จัดการไปแล้ว แต่มากกว่านี้คงไม่ไหว ยังหาสาเหตุไม่ได้อีกเหรอ
แปลกจังเลยไม่เห็นมีใครอยู่เลย
คุณเรโกะคุณเรโกะ lucky เลย lucky เลย เห็นว่าไฟดับแต่เช้าทำไมให้หยุดการก่อสร้างอ่ะแค่นี้ก็พอจะเป็นข่าวได้แล้ว เฮ้ย
ไม่จริงนะ
ที่โตเกียวมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นค่ะ
พบสถานที่ปรากฏตัวของศีรษะถึง6ที่ค่ะ
โทรศัพท์ไม่สามารถใช้ได้ แรงดันไฟฟ้าลดลงจากปกติ 20% ไม่สามารถตรวจสอบสภาพการขาดแคลนน้ำหรือแก๊สได้ค่ะ
ผมรู้ว่าท่านนายกพูดว่ายังไงแต่ต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วย ผมได้เรียกร้องไปทางรัฐสภาแล้ว ครับใช่แล้ว ครับ รักษาเส้นทางอพยพของประชาชนเอาไว้แล้ว
เป้าหมายของศัตรูที่ผ่านมาคือการทำลายแต่ว่าเจ้านี่ เป็นการยึดครองโตเกียว
เป้าหมายคืออะไรเหรอ
ส่ง fighter ออกไปไหมครับ
ไม่ได้การโจมตีจากท้องฟ้าไม่สามารถจับกุมเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ได้
แต่ว่า
คามุ
จะใช้ภาพออกมอนิเตอร์นะครับ นี่คือแผนที่ใต้ดินโตเกียวทั้งทางรถไฟท่อน้ำประปาและแหล่งน้ำใต้ดินท่อน้ำใต้ดินที่ถือเป็น lifeline นอกจากนี้ ยังมีแหล่งตาน้ำใต้ดินอุโมงค์ที่เกิดจากการก่อสร้าง จุดที่สัตว์ประหลาดปรากฏตัวออกมา ไล่ไปตามเส้นทางธรรมชาตินี้ เราค้นดูนะครับ
นี่มัน
ในประเทศจีนโบราณ ผู้คนมีความเชื่อว่ามีมังกรอาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ แต่ว่าผู้คนก็ไม่ได้หวาดเกรงสิ่งนั้น ด้วยการร่วมมือกับธรรมชาติ ทำให้สามารถใช้ประโยชน์จากพลังนั้นได้ค่ะ
แต่ในการก่อสร้างในยุคปัจจุบัน ได้ขยายขอบเขตล่วงล้ำไปถึงใต้ดิน ทำให้กระแสนั้นถูกตัดขาด
สัตว์ประหลาดพยายามจะทำลาย lifeline เพื่อจะ ฟื้นฟูกระแสนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ยังงั้นเหรอนี่
สัตว์ประหลาดหายไปจากโตเกียวหมดแล้วค่ะ
ว่าไงนะ
แต่ว่ามีปฏิกิริยาที่ใต้ดินของมารุโนะอุจิค่ะ
ทีมเฮอร์คิวลิส
ผมจะช่วย backup ทุกคน ด้วยการมอนิเตอร์โครงสร้างใต้ดินผ่านทางจอ EXA นะครับ
เราขอฝากชีวิตไว้กับนายนะเจ้าหมากฝรั่ง
เชื่อใจผมหรือเปล่าครับ
พวกเราเน่ะเชื่อใจในตัว commander ที่อนุญาตให้นายเข้าร่วมกับซิกต่างหาก
นี่มุมนี้เลย
จะทำอะไรอ่ะ
ก็คิดว่าเตรียมไว้เผื่อซิกจะปรากฏขึ้นนะครับ
ตาบ้า
เอามาแล้ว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 
จริงเหรอ
นี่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 โอ้โห
ที่นี่นะสถานที่ก่อสร้างเมืองใหม่ที่มารุโนะอิจิบัดนี้ซิกกำลังออกปฏิบัติการกวาดล้างสัตว์ประหลาดโอ๊ยแย่แล้ว
เอาเฮ้ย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 
จากสติงเกอร์ร่อนลงเรียบร้อย จะทำการบุกต่อไป
อิจากามุ ให้ตรงไปภายในอุโมงค์จนกว่าจะมีคำสั่งใหม่ต่อไปครับ
รับทราบ ทีมเฮอร์คิวลิสจะมุ่งหน้าไปยังเมืองใต้ดินของโตเกียวเดินเครื่อง
แสดงเห็นพลังของสติงเกอร์กันเลย
อีก800 เมตรข้างหน้า มีทางแยกไปทางทิศตะวันตก
รับทราบ
มังกรปฐพี กำลังพิโรธ
ที่นี่คือ
Leader
ฮะ มาแล้วเหรอยิงเลย
เฮ้ย
ยิงเลย กามุ
ยิง ultimate นาปาล์มเพื่อหาทางฝ่าเข้าไป ถ้าผ่านไปได้แล้วให้ทำลายเส้นทาง จะสกัดกั้นการติดตามของศัตรูชั่วคราวครับ
ดีละ อัลติเมทนาปาล์ม ยิงเลย ตอนนี้ละเดินหน้า
รับทราบ
ในการทำลายเส้นทางต้องใช้ grenade missile จะดีที่สุด
Grenade missile ยิงเลย เยี่ยมมาก คำแนะนำได้ผลดีเยี่ยม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับเรื่องยุทโธปกรณ์ของสติงเกอร์เนี่ยมันอยู่ในหัวผมหมดแล้วอ่ะ คุณโยชิระ รู้คุณ
พีเตอร์มีปฏิกิริยาทางด้านหลัง
ขอร้องละ ช่วยระงับความโกรธด้วยเถอะ
นี่แหละครับส่วนล่างของมังกร
เนี่ยเหรอ
กลับตัว ยิงอาวุธทั้งหมดมุ่งโจมตีไปที่ส่วนหัวของสัตว์ประหลาด
รับทราบ
ยิง
อุโมงค์จะถล่มแล้ว
ฮะฮะ
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้
โอ้ย
เครื่องยนต์ดับแล้ว
บ้าเอ้ย ไอ้ยา
ผู้ปกป้องปฐพีเหรอ
กามุ ปลอดภัยหรือเปล่า ยังหรอก การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มเท่านั้น รีสตาร์ทเครื่องยนต์
รับทราบ
โอ้
ฝากด้วยล่ะสติงเกอร์
มาแล้ว
กระสุนเหลือกี่นัด
Guided missile 3 นัดครับ
ดีละ ถล่มใส่มันให้หมด
จัดไป ยาวอุ้ย
ส่วนคาเทอร์พิล่าขวามือเสียหาย
ยิง guided missile หมดไปแล้วครับ
อาวุธ ยังมีเหลืออยู่ เอาละนะ ยิงเลย
ไกอา
มังกรปัตภีอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนตั้งแต่เมืองโตเกียวจะถือกำเนิดขึ้นมา เขาอาจจะไม่ยอมระงับความพิโรธจนกว่า จะทวงเมืองนี้คืนมาได้
ไม่นะ
แต่ว่า โกรธแค้นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร คืนสู่ปัตภีเถอะ ขอร้องล่ะ ความรู้สึกของเธอน่ะสื่อไปถึงไกอาแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้น
บางทีพวกเรา คงต้องเคารพพลังของธรรมชาติ ให้มากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ
มังกรนั่นมันหายไปไหนนะ
นั่นสิ ในเมืองที่พวกเราสร้างขึ้นนี้น่ะ ยังมีกระแสลมอยู่ กระแสลม และกระแสน้ำใหม่ ในวิชาฮวงจุ้ยพวกเรามองว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งของปฐพี ไม่ว่ามนุษย์จะสร้างอะไรขึ้นมานั่นก็อาจจะเป็นเพียงส่วนเล็กส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะ
เคลิ้มเลยอ่ะคุณเมกุมิ
เดี๋ยวสิริมบุญ
เฮ้ยยุ่ง
โอ้กามุ ตั้งใจทำงานใช่เล่นเหมือนกันนี่นะ
ใช่ไหมล่ะครับนี่ละ งานที่แท้จริงของผมอ่ะ
ใครกันนะที่ชอบเป็นแนวหน้าอยู่เรื่อยๆ
งั้นก็ไปกันเถอะ
เอ๊ะจะไปไหนแล้วครับ
บรรจุกระสุนเข้าสติงเกอร์ไปแล้ว
พอยิงจนหมดรังเพลิงไปแล้ว
ไม่เอาแล้วนะครับ
ไปแล้ว
อีกนิดเดียวโธ่ใจเย็นๆเอาสู้เขาทำท่ากระโปกกระเปรี้ยมา เฮ้ยอีกนิดเดียว200 โลไป
ราตรีคืบคลานมาสู่เมืองใหญ่ สัตว์ประหลาดที่มีเขี้ยวและกรงเล็บ กำลังเร่ร่อนอยู่ในที่แห่งนี้อุลตร้าแมนไกอาตอนต่อไปดักจับสัตว์ประหลาดไม่มีใครสามารถหยุดได้แล้ว